พี่น้องเอ้ย ตกฮอดบอง 2005 60 ปีปลายง่ายเขาบอน โลกมนุษย์พ่วมกำลังสีฮอนนอนได้บ่อิ่มตา ความเจริญฟูฟ้า ชาวหน้าให้ได้นอนอุก ความเจริญพาทุกข์ย้อนเทคโนโลยี ขั้นขอหนีไก่สาง เอาได้ว่างบ่ได้แก่ มันสำบายแท้ๆเอาไฟฟ้าซอยแห้ง สิ้นเดือนมามนุษย์ไฟฟ้าบอกแกงใบเสร็จปอนได้ตาสั้น นับร่วมกันในครัวเฮือนเครื่องของไฟฟ้า จากพัดลมเตารีดผ้า เทิงทีวีในห้องหู จากตู้เย็นวิดีโอหม้อหุงข้าวกระพองนั่น หันใจท่อจ่ายค่าไฟ ความสำบายฟื้นเถ่าเพิ่นนี่บ่ได้ใส่เอาฟืนไม้บรรจุถัง หวังสบายซื้อเตาแก๊ส บ่ได้หันมาฟันไม้ ง่ายลงไปคนเฮาเอ้ยคนเฮาเอ้ยเงินในถุงสนุกแบ่ง จ่ายค่าเครื่องทุนแฮงจ่ายค่านั่นค่านี่ลดเป็นหนี้เติมบ่เศร้าพี่น้องเอ้ยเอากลาสวัสดีพี่น้องป้องปายทั้งช่องปู่นาคมหาลาภเบิดเปลือเด้ออีพ่ออีแม่เอ้ย มาแล้ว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 พี่น้องมาแล้ว มาตามคำเรียกร้องของพี่ของน้องของป้าของลุงเนาะ ของป้าของลุง ครับมื้อนี้นำเลขปู่ดำ เอามาบอกกล่าวเล่าสิบตามพี่ตามน้อง ตามพี่ตามน้องนั่นละ ที่ได้บอกว่าปู่นาคเอ้ยอย่าลืมติดตามเลขปู่ดำให้ในเด้อว่าซั่นว่า อย่าลืมเลขติดตามเลขปู่ดำให้ในเด้อ ปู่นาคก็ได้เฮ็ดน้ำทำตามเด้อพี่น้องเด้อซึ่ง ปู่ดำเพิ่นก็หักส่งมาให้มื้อนี้พาพี่น้องไปชมบรรยากาศวัดที่ปู่ดำเฮาเอาเงินน้ำเนินเงินเนาะโอ้ยจะว่าเป็นจังได๋เป็นจังหนาวเขินๆเป็นบ่สำบาย ได้เงินได้น้ำจตุปัจจัยที่เพิ่นได้นั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะไปสร้างวัดนั่นแน่วัดนี่แน่ บ่แม่นว่าปู่ดำเพิ่นสิสร้างแต่วัดเจ้าของนี่พี่น้อง วัดบ้านใกล้เรือนเคียงวัดพ่อแม่ครูบาอาจารย์วัดบรมครู พ่อแม่ครูบาอาจารย์เพิ่นก็เอาเงินได้เนี่ย จากพี่จากน้องจากป้าจากลุงเขาทั้งหลายเนี่ย ใส่ซองใส่ต้นเงินไปถวายปู่ดำเฮา ปู่ดำเฮาก็ได้เอาเงินนำเงินจตุปัจจัยส่วนหนึ่ง ไปสร้างสาซอยพ่อแม่ครูบาอาจารย์เนาะ สร้างกุฏิศาลา ขุดน้ำบ่อก่อศาลา สร้างโบสถ์สร้างสิม ตามกำลังศรัทธาเพิ่นนั่นละ เพราะว่าพระเพิ่นบ่ได้หาเงินหาคำ เพิ่นก็เอานำพี่นำน้องนำป้าลุงที่เฮ็ดต้นเงินต้นคำไป ผู้ลางคนก็โชคดีนำเพิ่นนั่นละ เอาว่าง่ายซะ โชคดีนำปู่เพิ่นนั่นละ นำปู่เพิ่นก็เฮ็ดต้นเงินต้นคำไป ต้นดอกไม้ต้นดอกฝ้ายดอกบานนี่หยังไป พอเพิ่นได้แล้ว เพิ่นก็ได้นำจตุปัจจัย ไทยทานต่างๆ เอาไปสร้างวัดวาอารามพ่อแม่ครูบาอาจารย์นำ ทั้งที่วัดเพิ่นก็สร้างอยู่เด้ แต่ว่านี่แหละล่ะ เพิ่นว่าเพิ่นเป็นพระเนาะ เป็นบุญเผยแผ่ไปเรื่อยๆ นะพี่น้อง คือปู่นาคบอกพี่บอกน้องล่ะ บอกป้าลุงให้เฮ็ดบุญไว้หลายๆ เด้อ เฮ็ดบุญไว้หลายๆ ขุดน้ำบ่อก่อศาลา สร้างโบสถ์สร้างศีลไว้ เฮาไปเฮ็ดอยู่ไส เฮาไปทำอยู่ไส ดีเบิดในพระพุทธศาสนาเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นว่าเฮ็ดไว้ เฮ็ดไว้เพื่อหยัง เพื่อทางหน้าเฮามองบ่เห็น เฮาเฮ็ดตอนที่เฮามีกำลังอยู่น่ะ แม่นมีหน่อย มี 10 บาท ก็ทานซะจักบาทหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ คันทาน 50 ตังค์มันสิว่าเต็มบาตรพี่น้อง ก็ทานซะบาทหนึ่ง เหลือนั้นเฮาก็ว่าใส่ มีหลายเฮาก็ทานไป มีหน่อยเฮาก็ทานไป บ่มีอีหลีก็ย่อมือสุดศอก อนุโมทนาสาธุบุญนำเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นว่าคันกินแล้วบ่ทานมันท้องแตกคือพราหมณ์นั่นล่ะ มีแต่กิน มีแต่เอา มีแต่เอา เห็นบ่ กินเขาคักบ่ ขี้บ่ออก เยี่ยวบ่ออกอะ ท้องพราหมณ์แตกปุ ขี้พราหมณ์แตกปะ เหลือแต่ขี้กำพร้าคาก้นทอกกองเพล เห็นบ่ เขาเจ้าเว้าอยู่หั่นเนาะ ล่ะ ปู่ดำเพิ่นก็พาลูกศิษย์ลูกหา หรือว่านำจตุจัดไปส่วนหนึ่ง ไปสร้างนะพี่น้องเด้อ ขุดน้ำบ่อก่อศาลาไว้ ก็ดีใจนำลูกนำเต้า ที่เข้ามาทางธรรมคือพอจังพอแล้ว ก็ฮุ่งเฮืองในพุทธศาสนาเนาะพี่น้องเนาะ บุญปู่นาคน้อยบ่ได้บวช มาอยู่ทางโลกเฮาก็ประพฤติปฏิบัติธรรมเอา พ่อแม่ครูบาอาจารย์บอกปู่นาคว่า วัดน่ะมันบ่ได้อยู่แต่วัดนี่ลูก เพิ่นว่าอยู่ไสก็วัด อยู่ไสก็เป็นวัด ทำบ้านให้เป็นวัดก็ได้ อันนี้คือเพิ่นพาลูกศิษย์ลูกหาทำพิธีอันใดอันหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ปู่นาคก็บ่รู้จักดอก เพิ่นแต่ส่งภาพมาให้ ปู่นาคก็นำภาพมาเสนอ ลูกศิษย์ลูกหามื้อนั้นพากันทำพิธีหยัง บ่ว่าออกพรรษาบ่ ออกพรรษาติเนาะ ลอยโคมลอยออกพรรษาคือปีใหม่ ปีใหม่ ปีใหม่เราไว้สวดมนต์ข้ามคืน ปีใหม่สวดมนต์ข้ามคืน ปู่ดำเพิ่นก็พาลูกพาเต้าสวดมนต์ข้ามคืน ตามประเพณีไทยเฮานั่นล่ะเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นว่าฮีต 12 คอง 14 ฮีตกี่คองหลัง เฮาสิถิ่มไปก็บ่ได้พี่น้อง ถิ่มก็บ่ได้ แม่นอีหลี ออกปีใหม่ลอยโคมลม เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ ตามภาษาเฮานั่นล่ะ เพิ่นว่าลอยหยัง ลอยทุกข์ ลอยโศก ลอยโรคภัย ปล่อยความทุกข์โศกโรคภัยเฮาทั้งหลายนั่นล่ะ เสนียดจะได้ลอยหนีจากเฮาไป ไปนอกขอบเขตจักรวาลพุ้น ก็แม่นมันไปได้เนาะพี่น้องเนาะ ลอยหยังเพื่อเอาเคล็ด แต่จริงๆ แล้วทุกข์โศกโรคภัยมันอยู่นำเฮานี่ล่ะเบิดนั่นน่ะ มันสิปล่อย มันสิหนี มันสิดี มันสิได้นำเฮา ต่อให้คุณปล่อยไปจักร้อยเทื่อพันเทื่อ แต่ถ้าคนบ่ทำมันก็บ่ได้พี่น้องเนาะ ทำมันก็บ่ได้ มันเป็นกุศโลบายอย่างหนึ่ง ที่เฮ็ดให้ลูกเต้าเหล่าหลานเฮาและเฮ็ดแล้วสำบายใจ พอสำบายใจแล้วเฮาก็สำบายใจหมดทุกอย่างทุกแนว แต่ถ้าปล่อยแล้วถ้าคนบ่ทำคุณงามความดีมันก็เฮ็ดหยังบ่ได้พี่น้อง เพิ่นจึงบอกว่าคิดดีทำดีพูดดีแล้วสิ่งดีๆจะตามมาอันนี้คือปู่ดำนำจตุปัจจัยไปซอยพ่อแม่ครูบาอาจารย์เด้อนั่นเด้อก็ถือเพิ่นเฮ็ดเพิ่นสร้างเพิ่นวางเพิ่นแปลนอยู่ก็อนุโมทนาสาธุบุญนำเด้อมอมเอ้ยลูกเอ้ยปู่ดำเอ้ย ให้เจ้าย่อยๆยิงๆ ให้เจริญศีลเจริญธรรมขึ้นไปให้ลูกเต้าเล่าหลานได้เพิ่งบุญญาบารมีผู้พ่อนั่งบอกไว้ว่าอยู่นี่ก็ได้เพิ่งบุญญาบารมีน้ำลูกน้ำเต้าละหาลังเทือก็ได้ อันนี้ก็เพิ่นก็สงสัยสิสร้างโบสถ์หรือสร้างศาลาการประเรียนผู้นาคก็บ่รู้จักดอกมีแต่เห็นแต่ลูกแต่เต้าส่งรูปมาให้เบิ่ง เนาะก็ได้นำเสนอหาพี่น้องไปเฮาอยากไปแต่อันนี้คือทางขึ้นวัดปู่เพิ่นล่ะนี่ก็ได้ คือแม่นทางไหนบุเนี่ย แต่ว่าที่แน่นี่คือรถประจำตำแหน่งเพิ่นวัดป่าภูตะวันนี่ ติดขี้ตมอยู่ปานนั้น <laughs> เวลาหน้าฝนทางขึ้นวัดเพิ่นติดขี้ตมอยู่ปานนั้นละพ่อเอ้ยซั่นนี่ล่ะคือภาพลูกเต้าหลานนำจตุปัจจัย ต้นก็จากโชคดีแล้วหรือว่าเฮ็ดหยังแล้ว เพิ่นได้เพิ่นก็เอาไปท่านตองสิล่ะพี่น้อง เพิ่นว่าเพิ่นกินแน่ท่านนำเด้อ เฮาไตเติ้ลให้พี่น้องได้เห็นซื่อๆส่วนตัวเลขตัวเบอร์แล้วพี่น้องคอยติดตามไปเรื่อยๆแล้วก็ให้หากระดาษกับปากกาไว้หรือว่าสั้นก็ยุดไว้แคปไว้ พอปู่นาคไม่มีกระดาษกับปากกาให้พี่น้องนี่คือตำรับของปู่นาคพี่น้องว่าเอาบอกเอาเบิ้งเอาเฮ็ดเอาทำเอา โดนๆไปพ่อกระดาษกับปากกาเขาสินั่น17 มกราคม6ปู่ดำนี่เบิ้งเอาเด้อพี่น้องเด้อมีตัวใดแน่ มีตัวใดแน่ก็ให้พี่น้องป้องไปเฮาเบิ้งเอา อันนี้น้ำจิ้มน้ำจิ้มน้ำจิ้ม ส่วนหนึ่งเพิ่นเฮ็ดใส่กระดาษมาให้แล้วเป็นตัวถ้ำเป็นตัวของเพิ่นละตามสไตล์ของปู่ดำเพิ่นนั่นละ ตามสไตล์ของปู่ดำเพิ่นนั่นละเด้อพี่น้องเด้อนี่ของแท้พี่น้อง ของแท้เบิ่งเอาเด้อมีเลขตัวใดแน่นั่นน่ะ เบิ่งเอาพี่น้องเบิ่งเอา มักกะจัดขัดกะพาน ขันบ่เสือบ่คักอีหลีกะขี่จักรยานอ้อมลั่นถ้ำซะก่อน หรือสิขี่ไปวัดป่าพุทธวันบ้านโคกเกี้ยงตำบลผาบิ่งอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยพุ่นก็ได้พี่น้องถ้ามันว่าคักอีหลีพอไปยังขี่ไปหาเพิ่นอยู่พุ่นเด้อขี่ไปหาเพิ่นอยู่พุ่นละพี่น้องขอบพระคุณเด้อวันก่อนพี่น้องป้องปายโอนจตุปัจจัยมาให้ปู่ดำปู่นาคผู้ขากะได้โอนต่อให้เพิ่นแล้วเนาะพี่น้องเนาะผู้ใดโอนมาบ่ต้องเสียใจปู่นาคโอนต่อให้สบายสบาย แล้วปู่นาคมักสั่งอยู่แล้วเนาะพี่น้องคลิปนี้สิว่าแต่เรื่องปู่ดำเด้อ17 มค 66นี่พี่น้อง เบิ่งเอาชุดเต็มบนนั่นบ่ เอียงข้างล่างนี่3ตัวกัน เบิ่งเอาพี่น้องเบิ่งเอา เบิ่งเอาพี่น้องเบิ่งเอาเด้อ เบิ่งเอามากกะจัดขัดกะพานคือปู่นาคว่านั่นละ บ่คักอีเลียขี่จักรยานอ้อมเมืองซะก่อน นั่นพิจารณาเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อตัวใดเป็นตัวใด ปู่นาคนั่งเว้าไว้ๆนี่ก็เบิ่งจังซี่ล่ะเนี่ย เบิ่งให้พี่ให้น้องเฮาได้พิจารณาเบิ่งเอาเพราะว่าเงินคำเก่ามีเขาว่าปลาถามดีก็สิได้ถามให้สิเลยส่วนพี่น้อง ปู่นาคที่บอกว่าพิจารณาเด้อช่วงนี้ก็แห้งเขาอยากมากแพงเนาะพี่น้องเนาะหาเงินหาคำก็ยาก บ้านเฮาก็ได้ จังรอเบิ่งอีกเบิ่งว่าเมื่อใดบ่บ้านเมืองสิดีขึ้นเศรษฐกิจสิดีขึ้นแน่ หาลังเทื่อผู้มีก็มีคักมีแน่ผู้มีผู้ทุกข์ก็ทุกข์คักทุกข์แน่อีหลีพี่น้อง คนทุกข์คนยากคนลำบากคือเฮานี่ก็ คันสิไปนั่นหลายก็สิยากเนาะพี่น้องเนาะหาอยู่หากินคือปู่นาคว่านละ มักอีหลีก็เฮ็ดไปทำไปพอปู่นาคละปู่นาคไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันแต่สิ่งใดทั้งสิ้นพี่น้อง สนับสนุนให้พี่ให้น้องป้องไปเฮาไปซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเอาไว้นะพี่น้องเด้อ ไปซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเอาไว้ เอาบัดนี้ก็เห็นสมมาภาคควรแล้วเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องก็พิจารณาเอาปู่นาคก็ขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกทั้งหลาย จงมาตุ้มพี่ตุ้มน้อง ตุ้มฟ้าตุ้มไฟ ลูกหลานพระพุทธศาสนาเฮาเนาะพี่น้องเนาะให้เดินทางแคล้วคลาดตลอดปลอดภัย จากการพยันตรายทั้งหลายจากรถ2ล้อรถ3ล้อรถ4ล้อ6ล้อ8ล้อ10ล้อ12ล้อทางดินทั้งอากาศ ตลอดถึง งูเหี่ยวเขียวกระปอมหมดนั่นแหละพี่น้องเนาะตลอดปลอดภัยไปเบิดพี่น้องอย่าได้มาอันตรายแก่ลูกแก่หลาน ของปู่นาคเด้อขอให้พี่น้องทั้งหลายจงมีอายุวันนะ สุขะพละ ปฏิภาณธนสารสมบัติ หากลูกหลานปู่นาคคิดสิ่งหนึ่งประการใดไก่ได้สมความมุ่งมา่ปรารถนาเด้อลูกเด้อเด้อพ่อเด้อเด้อแม่เด้อ คิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทอง หาได้เพียงตีนไก่ขึ้นเพียงตาหาได้เพียงขากะยืนมือสุดแขนตุ้มพี่ตุ้มน้องตุ้มฟ้าตุ้มไฟ วันที่ 17 มกราคม 2566 ขอให้พี่น้องโชคดีถึง2ตัวล่าง3ตัวบน เลขหน้าเลขท้ายรางวัลที่ 1 2 3 4 5 เบิดเปลือไปจะปูทุกคนเด้ออาสลับ คลิปนี้ปู่นาคก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับมาเบิ่งเลขยาวๆไปน้ำกันเด้อพี่น้องไผบ่ทันก็แคปไปเด้อพี่น้อง